กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ เวลาเหลือไม่เยอะไปกันเร็วนิดนึงละกัน คุณมิ่งขวัญเมื่อวานนี้เนี่ยแกสร้างเซอร์ไพรส์กินทุกซีน เด่นแย่งซีนกันไปเลยประกาศลาออกจากการเป็นสสนะคะ
ครับ
คือคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณปัจจุบันเนี่ยแกเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ใช่ไหมคะ แต่พูดง่ายๆตอนนี้เหลือหัวเดียวกับเทียมรีบอะเพราะว่าสมาชิกคนอื่นของพรรคเนี่ยไปสังกัดรัฐบาลหมดเลย แต่แกเนี่ยอยู่ฝ่ายค้านเพียงคนเดียวเท่านั้น แกก็อภิปรายเลยนะคะ บอกว่าเนี่ยนายกไม่ว่าจะอยู่ปีไหนมาก็ตามเนี่ยมีความทุกข์หรือความสุขเนี่ยให้คิดดูเอาก็แล้วกัน เป็นสสของพรรคเศรษฐกิจเศรษฐกิจใหม่มาเนี่ยนะคะ ประกาศจุดยืนว่าจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ ก็บอกแล้วถ้าให้พูดจะไม่กลับไปกลับมา เพราะถ้าพูดแบบนั้นจะถือว่าตบัดสัตว์อ้าวอันนี้ว่าสสพรรคตัวเองวะคุณโก้
ครับ
ตอนต่อมาที่ห้องแถลงข่าว อันนี้เหมือนแกมาพูดเรื่องตัวเองอ่ะคุณโก้คุณผู้ชม เออใช่ไหมแกก็พูดเรื่องงูเห่าเรื่องพูดเรื่องลิงกินกล้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยแสดงให้เห็นนะนะว่าแบบเนี่ยเป็นภาษาที่แบบเกิดมาก็เพิ่งเข้าใจแสลงคำนี้ ขออภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมิ่งขวัญ ว่าท่านไปทำอะไรหรือไปหรือให้ใครไปทำอะไร พวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืน
อืม
พูดง่ายๆเมื่อวานนี้เหมือนมาตัดพ้อท่านนายกอ่ะคุณโก้ว่าแบบไปทำอะไรทำไมทำให้สสของพรรคตัวเองเนี่ยเปลี่ยนจุดยืนกลับไป
ครับ
เป็นงูเห่าหรือเปล่า เป็นลิงกินกล้วยหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนได้ ดังนั้นจึงไม่สามารถทรยศประชาชนได้สองปีกว่าที่ผ่านมาไม่มีความสุขในการทำงานเลยแล้วก็สะอื้นจนคุณสุภชัยอ่ะประธานในที่ประชุมบอกเอ่อท่านมิ่งขวัญครับไม่ต้องร้องนะครับไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นครับคุณมิ่งขวัญก็เลยขอบคุณประธานขอบคุณทุกคนและท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าตัวก็เลยบอกว่าเอ่อ เตรียมที่จะยื่นลาออกนะคะขอลาออกจากการเป็นสสยื่นใบลาออกสละความเป็นสสให้มันจบให้มันจบที่รุ่นเราโอเคเพราะตนขอให้เศรษฐกิจใหม่เนี่ยขับตนออกแล้วอุดมการณ์ไม่ตรงกันเขาก็ไม่ขับออกผมก็อึดอัดใจเอาละผมยื่นมันกลางสภาเลยเดี๋ยวจะไปเตรียมอะไรก็ว่ากันไปแม้ว่าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ก็พร้อมจะเลือกตั้งครั้งต่อไปจะไปเตรียมการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วคุณสุภชัยบอกคุณมิ่งขวัญไปคิดให้ละเอียดรอบคอบหน่อยไหมเสียดายเป็นเรื่องที่น่าเสียดายคนมีคุณภาพอย่างท่านประกาศลาออกยื่นหนังสือลาออกด้วยยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีก็แล้วกัน
ครับ
เหมือนจะล้างแต่ไม่ล้างอะนะคะสุดท้ายก็คือคุณมิ่งขวัญก็คือลาออกจากที่ประชุมสสก็ให้กำลังใจไป
อืม ครับ อ่ะ ไปดูการชี้แจงท่านนายกรอบหัวค่ำกันบ้างนะครับ
ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีเนี่ยก็พูดรวบทุกเรื่องเลยนะ ก็พูดเรื่อง เอ เอส เอฟ บอกว่ายืนยันไม่ได้มีการแพร่ระบาดในคน การส่งออกหมูไปต่างประเทศ แล้วปกปิดบอกเลยทำไม่ได้
อืม
แล้วเราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาให้สมาคมผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยเข้าสู่มาตรการการช่วยเหลือของรัฐ ต้องพัฒนาการเลี้ยงในฟาร์มที่ป้องกันการระบาดได้นะครับแล้วก็บอกว่าเห็นใจเรื่องปัญหาทุน ตนไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตรวจค้นเรื่องการกักตุนด้วยนะ พบกระทำความผิด สิบห้า แห่ง อายัดเนื้อหมูได้ สอง ล้านกว่ากิโลกรัม แล้วก็พบการกักตุนไม่ทราบที่มาเนี่ย เก้า เปอร์เซ็นต์ เก้า แห่ง ส่วนราคาสินค้าแพงและสถานการณ์เงินเฟ้อยอมรับว่าราคาสินค้าแพงขึ้นจริงตอนนี้ขอความร่วมมือทุกฝ่ายตนไม่ต้องการสร้างความแตกแยกหรือโทษใครเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญทยอยแก้ปัญหา สถานการณ์เงินเฟ้อเกิดขึ้นทั่วโลกจากโควิด สิบเก้า ราคาสินค้าแพงขึ้นทั่วโลกไทยเนี่ยยังได้รับคำชื่นชมว่ารับมือได้ดีอย่างไรก็ตามสถานการณ์การระบาดน่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสักพักเรามีอัตราเงินเฟ้อที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และต้องรักษาเอาไว้ตั้งเป้าไม่ให้เกินสามจะเอาข้อมูลของเรามาพูดเพียงฝ่ายเดียวไม่ได้ตนมองว่าไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะต้องไปดูอย่างเช่นที่ยุโรปนะก๊าซหุงต้มเนี่ยราคาขึ้นทั่วโลกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนั่นมันก็เป็นปัจจัยหลักในการเคลื่อนเศรษฐกิจราคาปรับตัวขึ้นคนไทยจ่ายค่าน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่สูงกว่านี้วันนี้ดีเซลขายปลีกลดสองบาทนะครับ รัฐบาลเข้าใจถึงปัญหาของประชาชนและพยายามลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนประชาชนไว้ใจให้เราเข้ามาบางอย่างก็ต้องคิดไปด้วยกันอะไรไม่ดีก็เตือนอย่างการอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยให้ผมมาฟังผมก็มาอะไรที่ต้องแก้ก็จะกลับไปแก้ไขแต่บางเรื่องเนี่ย ก็ต้องพูดความจริงกันไม่ใช่พูดแค่เพียงบางส่วนอย่าบิดเบือนนะครับในช่วงสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ไทยไม่เหมือนประเทศอื่นไม่เหมือนใครยืนยันเราพบกับประเทศอื่นๆไม่มีที่ไหนเหมือนเราเรามีศักยภาพมีสถาบันครบถ้วนบ้านเมืองถึงอยู่กันมาได้ทุกวันนี้เราไม่ได้กู้จากต่างประเทศจนคนเขาเมินหน้าหนีถ้าเราจะกู้อีกเขาก็ให้เรากู้แต่พวกท่านไม่ให้ผมกู้ผมไม่อยากจะบอกว่าเจ้าหนี้ทุกคนอยากให้ประเทศไทยกู้เพราะกองทุนสำรองเรามีทำไมเราไม่เอาจุดดีนี้มาพูดมัวแต่โจมตีกันไปมา ส่วนคดีฉ้อโกงอะไรต่างๆที่มีสถิติจับกุมมากขึ้นเนี่ยอาชญากรในโลกออนไลน์ก็หาช่องทางใหม่ๆได้เสมอก็อยู่ที่ความซื่อสัตย์ของทุกคนเราจะสร้างภูมิคุ้มกันในใจเราได้อย่างไรเรื่องไหนควรเชื่อเรื่องไหนไม่ควรเชื่อเราปิดกั้นท่านก็บอกว่าเราปิดกั้นมนุษยชนในการใช้เครือข่ายเราก็ต้องไปดูแลกันไปนะครับ
ใช่ เพราะว่าฝ่ายค้านมีการพูดถึงว่าสมัยนี้มันมีพวกแก๊ง
อืม
skimmer แก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะ
อ่าใช่
รัฐบาลทำไมไม่ดูแล
เขาก็ดูแลอยู่นะแต่เรื่อง fake news ก็น้อยจริงนั่นแหละ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาใกล้ๆกันมีการไปโพสต์
ในค่ะ
Facebook ด้วยนะครับก็เอาเรื่องที่พูดในสภาไปลงรายละเอียดตัวเลขนะ
อือฮึอือฮึ ค่ะ
เช่นพูดถึงผลภาพรวมเศรษฐกิจไทยที่ดีขึ้นมีความมั่นคงด้านสุขภาพเนี่ยอันดับห้าของโลกที่หนึ่งของเอเชียจากการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้ผลศึกษาของอาจารย์ฮอปกินนะครับ มีอัตราการฟื้นตัวโควิดอันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของเอเชียจากข้อมูลดัชนีโควิด สิบเก้า ระดับโลกที่จัดทำโดยสถาบันพีแมนดูนอกจากนี้ไทยก็สามารถจัดหาฉีดวัคซีนได้ทะลุหนึ่งร้อยล้านโดสเร็วกว่าที่กำหนดเอาไว้มีผลดีสืบเนื่องเก้าข้อด้วยกันนะครับเศรษฐกิจไทยเก้าเดือนแรกหกสี่พลิกกลับมาเป็นบวกร้อยละ หนึ่งจุดสาม ต่อปีเกินกว่าที่หลายฝ่ายคาดหมายลูกหนี้ที่ต้องขอพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยลดลงจาก สิบสองจุดห้า ล้านบัญชีเหลือ หก ล้านบัญชีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสที่สามของปีหก สี่ นักศึกษาจบใหม่ปี หกสามหกสี่ เนี่ยมีงานทำรวมกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การลงทุนเอกชนขยายตัวบริษัทเปิดกิจการใหม่ปี หกสี่ มากกว่าที่เคยปิด สี่ เท่า ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจสูงขึ้น ยอดขอรับการสนับสนุนการลงทุน หกแสนล้าน การส่งออกปี หกสี่ ดีขึ้น มูลค่าดีกว่าปี หกสาม ร้อยละสิบแปด แล้วก็การจัดอันดับความน่าเชื่อถือของสถาบันจัดอันดับระดับโลกเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ตอนนี้เรายังคงอยู่ระดับ Triple B plus นายกก็ทิ้งท้ายว่าโควิดเนี่ยยังไม่ได้ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่รัฐบาลก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาและลงทุนเพื่ออนาคตอย่างต่อเนื่อง การแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ใช่การแก้เฉพาะหน้า แต่เป็นการเดินตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อการแก้ปัญหาพัฒนาระยะยาวครับ
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยช่วงประมาณสองทุ่มคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยชี้แจงประเด็นที่มีการกล่าวหาว่าแพงทั้งแผ่นดินแพงที่สุดนะคะ โดยยอมรับว่าราคาขึ้นสูงจริงไหมมันก็จริงนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่โกหกไม่ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีปัจจัยค่ะมีปัจจัยภายนอก ที่เราควบคุมไม่ได้เกิดจากมันไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายในประเทศนะคะคุณสุพัฒนพงษ์บอกว่าราคาพลังงานวันนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนเลยราคาอาหารก็คล้ายคลึงกันซึ่งไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นราคาอุปโภคบริโภคก็ใกล้เคียงกันมากไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยเผชิญหน้าในยามที่มีปัจจัยภายนอกเข้ามารัฐบาลเองพยายามจะดูแลอยู่นะคะดังนั้นขอให้กลับไปดูว่าสิ่งที่เราทำก็ทำเป็นเบื้องต้นแล้วก็จะทำให้ดีขึ้นโดยเอาข้อเสนอแนะของสมาชิกมาประกอบอะค่ะแล้วก็ช่วงเวลาที่ยากลำบากทางธนาคารโลกก็มีการประเมินนโยบายการช่วยเหลือแล้วก็ให้คะแนนประเทศไทยเนี่ยดีกว่าประเทศในภูมิภาคซะอีกก็ต้องมองว่าเราเนี่ยยังดูแลกลุ่มเปราะบางได้ดีรวมถึงการดูแลในช่วงที่โควิดที่ทำให้เกิดความยากลำบากของหลายๆส่วนด้วยนะคะสำหรับวิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะเรื่องของสภาพอากาศหนาวก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พลังงานราคาสูงก็คาดว่าเดือนมีนาเนี่ยน่าจะผ่อนคลายลงมาได้นะคะก็คิดว่าไม่น่าจะแพงเกินกว่านี้แล้วล่ะจะการการเงินหนึ่งบาทเอาไว้ให้กองทุนน้ำมันจะได้ตรึงราคาเอาไว้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
ครับ ครับ ผมติงคุณสุพัฒนพงษ์นิดเดียวเจ็ด
อืม
ปีก่อนราคาน้ำมันดิบตลาดโลกแพงกว่านี้เยอะครับแต่ที่ณวันนี้ราคามันไม่หนีกันมาก
อือฮึ
ส่วนหนึ่งเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจัดเก็บภาษีเยอะ
อืม
กว่าสมัยก่อนแต่ล่าสุดก็อย่างที่ทราบลดกันไป
อือฮึ
สาม บาท ก็เลยทำให้ล่าสุดเป็นดีเซล
สามเดือน
ดีเซลปรับลงมา
อืม
สอง บาทแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ
ค่ะ เมื่อคืนสุดท้ายเนี่ยคุณสุชาติสุชาติตันเจริญทำหน้าที่ประธานเนี่ยได้สั่งพักการประชุมนะคะเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยใช้เวลาไปแล้วกว่าสิบหกชั่วโมงโอเคฝ่ายค้านยี่สิบสองใช่ไหมลบสิบหกเหลือหกชั่วโมงอีกหกชั่วโมงวันนี้ฝ่ายค้านก็จะอภิปรายต่อนะคุณสุชาตินัดอีกครั้งหนึ่งวันนี้เก้าโมงเช้าค่ะเมื่อคืนเลิกกันไปเกือบเกือบตีหนึ่งนะคะ
ครับ อืม อ่ะ จากในสภามาดูดุเดือดนอกสภากันสักหน่อยดีกว่านะครับเป็นประเด็นที่เดี๋ยววันนี้ต้องตามกันต่อเช่นเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ
คุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เมื่อวานนี้บอกว่าวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยมีใครต่อใครเป็นห่วงเป็นใยโทรมาถามกันมากเรื่องการเลือกตั้งทั่วไปว่ากลุ่มเรารักชลบุรีต้องสลายตัวเพราะพลังประชารัฐบอกว่าจะเลือกผู้สมัครมาลงเองหลังจากผมไปคุยกับผู้ใหญ่มาแล้วก็ได้เวลาที่จะมาเล่าสู่กันฟังผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อนเพราะหลายปีก่อนได้รับคำขอร้องให้ไปร่วมก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐในสถานการณ์พิเศษให้ประเทศเดินต่อไปได้จู่ๆมีคนของพรรคประกาศว่าจะหาคนมาลงสสเองทุกเขตในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคคนหนึ่งก็เลยไม่ยากที่จะสอบถามผู้ใหญ่ที่ร่วมงานกันมาตั้งแต่ต้นได้รับคำตอบกลับมาสั้นๆมันก็อยากจะสร้างอาณาจักรอย่าไปสนใจ เรื่องน่าจะจบแค่นั้นแต่ไม่ใช่เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่น่าคิดโดยเฉพาะประโยคที่ว่าอย่าไปสนใจจริงๆผมก็พยายามไม่สนใจมานานเพราะคอยแต่คิดว่าการที่คนคนหนึ่งจะพูดเท็จหลายเรื่องในที่ต่างๆเพื่อให้ตัวเองดูดีนั้นก็เห็นอยู่ดาดดื่นมีเพิ่มมาอีกคนก็ไม่แปลกคล้ายเวลาหมาเห่าถ้าไม่สร้างปัญหาร้ายอะไรเราก็ไม่ควรไปดุเพราะหมาทำตามสัญชาตญาณแต่คราวนี้ต่างไปเพราะผมเริ่มรู้สึกว่าหมาเนี่ยเริ่มก้าวร้าวทั้งที่อุ้มชูมานานคนชลบุรีรักใครรักจริงคบใครคบจริงเราเป็นแบบนี้กันมาตลอดนับญาติมาตั้งแต่เกิดแต่กับการทรยศหักหลังเราก็จะไม่นิ่งเฉยครับ
ค่ะ เขาหมายถึงใครอะคะคุณโก้
ไม่รู้เหมือนกันแฮะก็รอดูวันนี้แล้วกันครับ
แล้วก็คุณไผ่ลิกกวักมือเชิญ
อืม
ผายมือเชิญ คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณให้ไปร่วมจากเศรษฐกิจใหม่จะไปเศรษฐกิจไทยเหรอ
มิ่งขวัญ อืม อืม
ก็เขาต่อต้านรัฐบาลคุณจะไปเชิญเขาได้ยังไงคุณไผ่ลิกหรือว่าคุณก็จะแบบไม่เอารัฐบาลคุณจะไปอยู่ฝ่ายค้าน
ครับ ไม่รู้
งั้นตีความได้แบบนั้นนะ
ครับ
รู้ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่วันนี้คุณโก้ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบหก รายค่ะ ค่อยๆก้าวระดับขึ้นนะ ผู้หายป่วย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
ครับไม่ประมาทกาดอย่าตกกันต่อไปนะครับเวลาของรายการแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ